สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยยโสธรสาขาโรบินสันร้อยเอ็ดนะครับได้มาโปรแกรมกุญแจรีโมทในรถ Toyota Vios นะครับ รุ่นนี้ไม่มีระบบ Immobilizer นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเหลือ ดอกเดียวนะครับ กลัวทำหายนะครับ ทำเพิ่มนะครับ เป็นแบบพับเก็บดอกนะครับเราโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมา test ระบบให้ดูนะครับ ตัวนี้เราได้ทำการลบรีโมทตัวเดิมของลูกค้าออกจากระบบนะครับรีเซ็ตรีโมทนะครับ ในระบบออกใหม่ทั้งหมดนะครับ จะสามารถใช้งานได้แค่ 2 ตัวที่เราโปรแกรมในวันนี้นะครับจะมา test ระบบให้ดูนะครับ Unlock Lock Unlock นะครับ Lock Unlock นะครับ ทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ ดอกที่เราโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ สมบูรณ์ 100%นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดิมของลูกค้านะครับ ล็อก Unlock นะครับ ล็อก Unlock นะครับ รีโมทใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดเหมือนเดิมนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทำกุญแจรีโมทระบบ Immobilizer ทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทรมาครับ 0910641601 ช่างชัยยโสธรยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ ดูคลิปเสร็จแล้วนะครับ ฝากกดสับตะไคร้ให้หน่อยนะครับ สับให้ละเอียดเลยนะครับ ขอบคุณครับ